Easy Life Present ทาสแมว diy ห้องนอนน้องเหมียว เพียงสี่ขั้นตอนเท่านั้น หนึ่ง ดัดไม้แขวนเสื้อเป็นโครง สอง เจาะรูฟิวเจอร์บอร์ดนำโครงไม้แขวนมาประกอบและพันด้วยเทปกาว สาม ตกแต่งเสื้อยืดด้วยเศษผ้าและสวมเข้ากับโครงไม้แขวน สี่ เก็บความเรียบร้อยด้วยเข็มกลัด เสร็จเรียบร้อยห้องนอนน้องเหมียว เบาะนอนแสนนุ่ม กับสี่ขั้นตอนง่ายง่าย หนึ่ง เย็บปิดส่วนคอเสื้อ สอง ใส่เบาะรองนั่งใบเก่าเข้าไป สาม ยัดส่วนแขนเสื้อด้วยไส้หมอนเก่าๆ สี่ มัดปลายแขนและชายเสื้อเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วเบาะนอนแสนนุ่ม ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแพงๆเลย ที่ลับเล็บเจ้าตัวป่วน อันนี้ง่ายสุดๆ แค่เพื่อนๆนำเชือกปอพันเข้ากับไม้ตั้งแต่โคนจดปลาย เสร็จแล้วที่ลับเล็บน้องเหมียวที่ทำได้ง่ายสุดๆ ไม้ล่อแมวฟรุ้งฟริ้ง เพียงเพื่อนๆผูกสายรุ้งจากงานปาร์ตี้กับลวดที่มีความยืดหยุ่น ติดเทปกาวที่ปลายเพื่อความปลอดภัย เท่านี้เราก็มีของเล่นฟรุ้งฟริ้งไว้หลอกล่อเจ้าตัวเล็กแล้ว ที่ให้อาหารแมว diy ง่ายมากๆแค่เพื่อนๆ หนึ่ง ตัดฝากล่องไอศกรีมเป็นช่องสำหรับไว้ให้เจ้าเหมียวกินอาหาร สอง เจาะรูสำหรับประกอบขวดไว้เติมอาหาร สาม ตัดก้นขวดน้ำและประกอบเข้ากับฝากล่องด้วยกาว ใส่อาหารลงไป เท่านี้ก็หมดห่วงถ้าเพื่อนๆจะไม่อยู่บ้านนานๆแล้ว ร่วมแชร์ประสบการณ์ Easy Life ชีวิตง่ายง่ายกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช easy life tube เพราะชีวิตไม่ยากอย่างที่คิด